สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนค่ะ วันนี้พบกับรายวิชาคณิตศาสตร์ กับครูชนิสราสงวนไว้นะคะ หรือว่าครูส้มนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องเซตนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องแผนภาพเวนก่อนนะคะ สิ่งสำคัญของการเขียนแผนภาพเวนก็คือนักเรียนจะต้องมีกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้า เขียนตัว U ลงไปแบบนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์แทนเอกภพสัมพัทธ์นั่นเองค่ะ ส่วนต่อมาค่ะ คือจะต้องมีวงกลม วงรี หรือว่ารูปปิดใด ๆนะคะ เพื่อแทนเซตต่างๆค่ะ จากนั้นค่ะสิ่งสำคัญนักเรียนจะเห็นว่าเซตที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะมีการแบ่งบริเวณออกเป็นบริเวณต่างๆ ดังนี้ค่ะ ก็คือมีบริเวณที่ 1 บริเวณที่ 2 บริเวณที่ 3 แล้วก็บริเวณที่ 4 นะคะ ซึ่งมันมีความสำคัญที่นักเรียนจะต้องได้เรียนรู้ต่อไปค่ะ นอกจากนั้นเรายังให้นักเรียนได้ง่ายต่อความเข้าใจนั่นก็คือนักเรียนจะดูรูปแบบของการเขียนแผนภาพเวนในลักษณะต่างๆนะคะ แบบแรกค่ะก็คือเซต A และ B ไม่มีสมาชิกร่วมกันเลย สังเกตได้จากวงกลมของ A และก็วงกลมของ B นะคะ แยกวงกันชัดเจนนะคะ แบบนี้ก็คือเซต A กับ B ไม่มีสมาชิกร่วมกัน รูปแบบที่ 2 ค่ะเซต A กับเซต B มีสมาชิกร่วมกันบางส่วนนะคะ สังเกตจะมีบริเวณที่ทับซ้อนกัน รูปแบบที่ 3 ค่ะ ก็คือเซต A เป็นสับเซตของเซต B นั่นก็คือสมาชิกทุกตัวที่อยู่ในเซต A อยู่ในเซต B ด้วยนะคะ สมาชิกทุกตัวที่อยู่ใน A ต้องอยู่ใน B นะคะ แบบนี้เราเรียกว่า A เป็นสับเซตของ B ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะเรียนต้องจำเรื่องนี้ให้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ รูปแบบที่ 4 ค่ะ ก็คือเซต A เท่ากับเซต B แบบนี้ แสดงว่าวงกลม A กับวงกลม B เนี่ยสามารถทับซ้อนกันได้สนิทพอดีค่ะ อันนี้ก็คือความเดิมตอนที่แล้วนะคะ ที่นักเรียนได้เรียน แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเขียนแผนภาพเวนแล้วก็รูปแบบต่างๆค่ะ ต่อไปค่ะ นักเรียนสงสัยไหมว่าเดิมเนี่ยคุณครูสอนเพียงแค่ 2 เซต วันนี้เราอยากรู้ว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดเป็นการเขียนที่มากกว่า 2 เซตล่ะ จะมีวิธีการเขียนอย่างไรนะคะ นักเรียนลองสังเกตว่าเรามีเซต A เซต B แล้วก็เซต C แบบนี้จะเขียนอย่างไร เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยค่ะสำหรับการเขียน 3 เซตแน่นอนค่ะ นักเรียนก็จะต้องมีวงกลมแทนเซตต่างๆนะคะ อย่างในที่นี้ครูมีวงกลม A วงกลม B แล้วก็วงกลม C นะคะ เพื่อแทนเซตต่างๆค่ะ ก็คือเซต A B และ C นะคะ ลักษณะก็คล้ายๆกับโลโก้รายการ โลโก้ช่องทีวีช่องหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นคุณครูอยากจะทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของ 2 เซตก่อนว่า ถ้าเป็น 2 เซตจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ นั่นก็คือมีวงกลม A แล้วก็มีวงกลม B นะคะ มีการแบ่งบริเวณเกิดขึ้นทั้งหมด 4 บริเวณด้วยกันแบบนี้นะคะ อันนี้คือรูปแบบ 2 เซตนะคะ เป็นรูปแบบง่าย ต่อไปค่ะ ถ้าเป็น 3 เซต อย่างที่แจ้งไว้เราจะต้องมีวงกลม A วงกลม B แล้วก็วงกลม C นะคะ เพื่อแทนเซตต่างๆ จากนั้นนักเรียนลองมาสังเกตค่ะว่าถ้าเรามี 3 วงแบบนี้แล้ว เราจะมีการแบ่งบริเวณต่างๆ ได้หน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นั่นก็คือจะมีการแบ่งบริเวณต่างๆ ออกเป็นทั้งหมด 8 บริเวณนะคะ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ ซึ่งอยู่ในเซต แล้วก็บริเวณที่ 8 ก็คือบริเวณที่อยู่รอบนอกนะคะ แบบนี้นั่นเองค่ะ คราวนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาลงสีเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เห็นบริเวณต่างๆ ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ บริเวณที่ 1 ค่ะ ก็คือบริเวณนี้สีเหลืองนะคะ บริเวณที่ 2 เป็นสีส้มค่ะ บริเวณที่ 3 เป็นสีแดง บริเวณที่ 4 เป็นสีเขียว บริเวณที่ 5 เป็นบริเวณที่เกี่ยวข้องกับทุกเซตนะคะ ให้นักเรียนจับตามองเซตตรงนี้ไว้ให้ดีค่ะ ต่อไปบริเวณที่ 6 คือสีม่วงนะคะ และบริเวณที่ 7 ก็คือสีฟ้า และบริเวณสุดท้ายค่ะ ก็คือกรอบรอบนอกนะคะ เป็นสีฟ้าอ่อนแบบนี้นะคะ คุณครูได้ใช้เรื่องทักษะสีด้วยในการเขียนตรงนี้เพื่อให้นักเรียนเนี่ยง่ายต่อความเข้าใจนะคะ ก็คือใช้สีแม่สีทั้งหลายนะคะ แดงเหลืองแล้วก็น้ำเงินนะคะ จะได้สะดวกในการดูภาพแล้วก็ดูสีไปพร้อมๆกันค่ะ คราวนี้ค่ะในบริเวณที่1เนี่ยมีลักษณะสำคัญอย่างไรนะคะ บริเวณที่ 1 ก็คือเป็นบริเวณที่สมาชิกเนี่ยจะต้องอยู่เฉพาะในเซต A เท่านั้นนะคะ สังเกตว่าเขาเนี่ยจะอยู่ในวงของเขาไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับวง B แล้วก็วง C แต่อย่างใดนะคะ ต่อไปค่ะบริเวณที่ 3 ค่ะ เป็นบริเวณที่สมาชิกจะต้องอยู่เฉพาะในเซต B เท่านั้นนะคะ สังเกตว่าเขาจะอยู่ในวงกลมสีของเขาเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงด้านล่างนะคะ จากนั้นบริเวณที่ 7 ค่ะ คือบริเวณที่สมาชิกอยู่เฉพาะในเซต C เท่านั้นค่ะ ก็จะเห็นรูปแบบที่เกิดขึ้นนะคะว่าบริเวณ 1 3 และ 7 เนี่ยเป็นบริเวณที่เกี่ยวข้องกับเซตนั้นๆ อย่างเดียวนะคะ บริเวณ 1 เกี่ยวข้องกับเซต A เท่านั้น
บริเวณที่สามจะมีเซตบีเท่านั้น
แล้วก็บริเวณที่ 7 นะคะ เกี่ยวข้องกับเซต C เท่านั้นค่ะ ในบริเวณที่ 2 ซึ่งคุณครูใช้เป็นสีส้ม บริเวณนี้เป็นบริเวณที่มีสมาชิกที่มีอยู่ทั้งในเซต A และในเซต B นะคะ ต่อไปค่ะ บริเวณที่ 6 นะคะ จะเป็นบริเวณที่มีสมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต B และในเซต C นะคะ นักเรียนลองสังเกตนะคะ มันมีบริเวณตรงเนี้ยจะเกี่ยวข้องกับวงกลมสีแดงกับวงกลมสีม่วงตรงด้านล่างนะคะ ดังนั้นทำให้บริเวณที่ 6 เนี่ยเกี่ยวข้องกับเซต B และเซต C ค่ะ ต่อไปค่ะ สีเขียวตรงนี้ค่ะ คือบริเวณที่ 4 เป็นบริเวณที่สมาชิกที่มีอยู่เนี่ยทั้งในเซต A และในเซต C นะคะ สังเกตว่าเขาเนี่ยอยู่ในวง A แล้วก็เกี่ยวข้องกับวง C ด้วยนะคะ ดังนั้นสมาชิกตรงนี้ก็เลยเกี่ยวข้องกับเซต A กับเซต C นะคะ ดังนั้นรูปแบบที่เกิดขึ้นนักเรียนดูจากแผนภาพนะคะ แสดงว่าบริเวณที่ครูกำลังแสดงอยู่เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเซต2เซตนะคะ ต่อไปค่ะบริเวณนี้ต้องจับตามองให้ดีเลยก็คือบริเวณที่ 5 ตรงนี้ค่ะ เป็นบริเวณที่มีสมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต A เซต B แล้วก็เซต C เลยนะคะ เป็นสมาชิกที่อยู่ร่วมกันทั้ง 3 เซต ก็จะนำข้อมูลเนี่ยมาใส่ในบริเวณที่ 5 ตรงนี้นั่นเองค่ะ และสุดท้ายซึ่งสำคัญไม่แพ้กันก็คือบริเวณที่ 8 นะคะ เป็นบริเวณที่สมาชิกไม่ได้อยู่ในเซต A เซต B และเซต C เลยนะคะ แต่ว่าอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์ก็ต้องใส่ข้อมูลลงในบริเวณนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณสำคัญค่ะ คุณครูจะมาสรุปอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่าในกรณีที่มี 3 เซตเนี่ยเกี่ยวข้องกันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ แน่นอนค่ะรูปแบบ pattern ที่ง่ายที่สุดก็คือวาดให้ 3 เซตเนี่ยมาเกี่ยวข้องกันแบบนี้นะคะ มีการแบ่งบริเวณออกเป็นบริเวณต่างๆ ทั้งหมด 8 บริเวณด้วยกันนะคะ 4 5 6 7 และ 8 นะคะ 8 บริเวณแล้ว อย่าลืมค่ะ สิ่งสำคัญ 8 บริเวณนี้สำคัญมากๆนะคะ แยกให้ออกค่ะว่าแต่ละบริเวณหมายความว่าอย่างไรนะคะ คราวนี้ค่ะ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ แนวทางในการใส่ข้อมูลในแผนภาพเวนนะคะ ที่มีทั้งหมด 3 เซตแบบนี้ค่ะ สังเกตค่ะ บริเวณแรกนะคะ เป็นแนวทางสำคัญที่นักเรียนนำไปใช้ได้ คุณครูจะเลือกใส่บริเวณที่ 5 ก่อนนะคะ เนื่องจากบริเวณที่ 5 เป็นบริเวณที่สังเกตได้ง่าย เนื่องจากว่าเขาเนี่ยเกี่ยวข้องกับเซต A B และ C นะคะ เป็นสมาชิกที่มีร่วมกันทั้งในเซต A B และ C ก็จะนำข้อมูลตรงนั้นมาใส่ในบริเวณที่ 5 ก่อนค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะมาเลือกใส่ในบริเวณที่ 2 บริเวณที่ 4 และบริเวณที่ 6 ค่ะ เนื่องจากว่าทั้ง 3 บริเวณตรงนี้นะคะ มันจะมีความเกี่ยวข้องกับ 2 เซตนะคะ ต่อไปค่ะ บริเวณที่ 1 ค่ะ บริเวณที่ 3 ค่ะ แล้วก็บริเวณที่ 7 ค่ะ ตรงนี้จะมีความเกี่ยวข้องเฉพาะเซตนั้นๆนะคะ อย่างเช่นบริเวณที่ 1 นักเรียนจะสังเกตชัดเจนเลยว่ามันคือข้อมูลที่อยู่ หรือว่าเป็นสมาชิกที่อยู่ในเซต A อย่างเดียวนะคะ บริเวณที่ 3 ก็คือเป็นสมาชิกที่อยู่ในเซต B อย่างเดียว แล้วก็บริเวณที่ 7 นะคะ เป็นบริเวณที่เกี่ยวข้องแล้วก็อยู่ในเซต C อย่างเดียวนะคะ ต่อไปค่ะลำดับสุดท้ายนะคะ ก็คือบริเวณที่ 8 เนี่ย เป็นบริเวณที่สมาชิกไม่ได้อยู่ทั้งในเซต A B และ C แต่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์นะคะ หรือว่า universe นั่นเองค่ะ คราวนี้ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางในการทำนะคะ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม นักเรียนอาจจะบอกว่าคุณครูคะ หนูไม่เริ่มจากบริเวณ 5 ก่อน หนูไปเริ่มจากบริเวณ 8 ก่อนได้หรือเปล่าคะได้เลยค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางให้นักเรียนได้เลือกค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาสรุปแนวทางในการใส่แผนภาพเวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ในกรณีที่มี 3 เซตค่ะ หลังจากที่ครูส้มได้แบ่งบริเวณต่างๆ ออกเป็น 8 บริเวณเรียบร้อยนะคะ ครูส้มจะเริ่มจากการที่ใส่บริเวณ 5 ก่อนค่ะ บริเวณ 5 ก็คืออย่าลืมค่ะ เป็นบริเวณที่เกี่ยวข้องกับทั้งในเซต A B และ C นั่นก็คือมีสมาชิกร่วมกันทั้งใน 3 เซตเลย A B และ C นะคะ มาใส่บริเวณที่ 5 ก่อนค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็มาใส่ในบริเวณที่ 2 4 และ 6 ค่ะ เนื่องจากว่าเป็นบริเวณที่เกี่ยวข้องกับเซต 2 เซตนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาใส่บริเวณ 1 3 และ 7 ค่ะ เนื่องจากเป็นบริเวณที่มีความเกี่ยวข้องกับเซตนั้นๆ เพียงเซตเดียวนะคะ อย่างเช่น บริเวณ 1 ก็เกี่ยวข้องกับเซต A เพียงอย่างเดียว เป็นสมาชิกที่อยู่ในเซต A อย่างเดียว บริเวณ 3 ก็เป็นสมาชิกที่อยู่ในเซต B อย่างเดียว และบริเวณที่ 7 ก็คือเป็นบริเวณที่มีสมาชิกอยู่ในเซต C อย่างเดียวนะคะ และบริเวณสุดท้ายค่ะ สีฟ้า บริเวณที่ 8 ตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณที่ไม่ได้มีสมาชิกอยู่ในเซต A B และ C ค่ะ แต่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์นะคะ อย่าลืมที่ครูส้มบอกนะคะ นักเรียนอาจจะปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม อาจจะเลือกจากบริเวณ 5 ก่อนก็ได้ค่ะ หรือจะเลือกจากบริเวณ 8 ก่อนก็ได้นะคะ ตามความเหมาะสมเลย แต่ถ้าเป็นคุณครูแนะนำก็จะเลือกบริเวณ 5 ก่อนนะคะ คราวนี้เรามาลองดูตัวอย่างดีกว่านะคะ จะได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ลองมาดูตัวอย่างวิธีการเขียนนะคะ เด็กๆสังเกตจากตัวอย่างที่คุณครูให้นะคะ เรามีเซตทั้งหมด 3 เซตค่ะ เซต A B และ C นะคะ แสดงว่าจะต้องมีวงกลมที่ซ้อนทับกัน 3 วงแน่ๆเลย คุณครูก็วาดรอไว้ก่อนเลยนะคะ จากนั้นไปสังเกตค่ะว่าครูส้มเนี่ยจะเริ่มสังเกตว่าในเซต A B C เนี่ยมีสมาชิกตัวไหนร่วมกันบ้างนะคะ ปรากฏว่าไปมองแล้วเนี่ยมีตัว E ค่ะ ซึ่งเป็นสมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต A เซต B แล้วก็เซต C นะคะ ดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่า E จะต้องอยู่ในบริเวณที่ 5 นำข้อมูลตัวนั้นมาใส่ก่อนได้เลยค่ะ พอใส่เสร็จแล้วปุ๊บขั้นที่ 1 จบไปค่ะ ไปดูตัวต่อไป เราจะมาใส่บริเวณที่มีความเกี่ยวข้องกับ 2 เซตค่ะ นั่นก็คือคุณครูจะเริ่มจับตัวเซต A กับเซต B ก่อนนะคะ นักเรียนลองสังเกตค่ะว่าเซต A กับเซต B เขามีสมาชิกอะไรร่วมกันบ้างนะคะ นั่นก็คือตัวแรกเลยค่ะครูส้มเห็นว่ามี B ค่ะ มีสมาชิก B ก็อยู่ทั้งใน A แล้วก็อยู่ในเซต B ด้วยนะคะ ก็มี B และดังนั้น B ก็เลยต้องมาอยู่ในบริเวณสีส้มที่ครูแรงเงาไว้นะคะ ใส่ B ลงไปเลยค่ะ จากนั้นค่ะเด็กๆไปมองต่อว่าในเซต A และเซต C เนี่ยมีสมาชิกตัวใดร่วมกันบ้าง ปรากฏว่าครูส้มไปสังเกตและในเซต A กับเซต C มีสมาชิกร่วมกันก็คือตัว D นั่นเอง แสดงว่าตัว D เนี่ยก็จะต้องอยู่ตรงบริเวณสีเขียวตรงนี้แน่นอนนะคะ คุณครูก็เลยใส่ D ลงไปตรงนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เรามี A จับคู่กับ B A จับคู่กับ C ต่อไปก็เป็น B จับคู่กับเซต C นะคะ ลองไปสังเกตว่า B จับคู่กับ C นะคะ ตัวสีแดงกับสีม่วงตรงนี้ใครที่มีหน้าตาเหมือนกันบ้าง ปรากฏไปแอบมองค่ะ ครูส้มก็เห็นว่า F เนี่ยอุ้ยมีเหมือนกันเลย แสดงว่า F ต้องมาใส่ในบริเวณสีม่วงตรงนี้อย่างแน่นอนเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเราก็จะมาแอบมองในวงของ A แล้วค่ะ เพราะว่าเราทำแบบ 3 เซตเรียบร้อยที่เกี่ยวข้องกับ 3 เซต 2 เซต ต่อไปก็คือเฉพาะเซตใดเซตหนึ่งแล้ว ตอนนี้ครูส้มจะไปมองที่เซต A ก่อนนะคะ นักเรียนลองสังเกตในวงสีน้ำเงินนะคะ ที่แทนเซต A ปรากฏว่าในเซต A เรามีสมาชิกไปแล้วก็คือมี B มี D แล้วก็มี E นะคะ คนที่หายไปก็คือตัว A ค่ะ ดังนั้น A ก็เลยต้องมาอยู่บริเวณสีเหลืองตรงนี้คนเดียวนะคะ แบบนี้ ต่อไปค่ะครูส้มจะไปมองวงของ B นะคะ ซึ่งเป็นวงสีแดงค่ะ ปรากฏว่าในวงของ B สีแดงเนี่ย เรามี B มี E แล้วก็ F เรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่ายังมี1คนยังไม่ได้ใส่เขาลงไปนะคะ ก็คือน้อง C นั่นเอง น้อง C ก็เลยต้องมาอยู่บริเวณสีแดงตรงนี้นะคะ คุณครูก็ใส่ C ลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูวงสุดท้ายก็คือวง C นะคะ วงกลมที่แทนเซต C ปรากฏว่าไปมองว่าวงกลมในเซต C เนี่ย เรามี D มี E แล้วก็มี F แล้วนะคะ ยังขาดไปอีกหนึ่งค่ะ ก็คือ G นั่นเอง G ก็เลยต้องมาอยู่บริเวณนี้ค่ะ ที่คุณครูแรงเอาไว้ให้นะคะ เหมือนจะเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แต่จริงๆยังนะคะ นักเรียนอย่าลืมว่าตอนนี้เราใส่ข้อมูลในเซตต่างๆ เรียบร้อยนะคะ อาจจะลองเช็คก่อนก็ได้ค่ะ ว่าจริงหรือเปล่าที่เราทำมาเนี่ยถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ ลองสังเกตเซต A ละกันค่ะเซต A นะคะ เราจะต้องมีสมาชิก 4 ตัวก็คือ A B D และ E นะคะ เราก็เลยไปมองในวงกลม A ปรากฏว่าก็มี A B D และ E ตามที่กำหนดเป๊ะเลยนะคะ ก็แสดงว่าเราน่าจะทำถูกต้องแล้วแหละนะคะ คราวนี้ยังไม่จบค่ะ เรายังขาดตัวอักษรนะคะที่เป็นสมาชิกที่อยู่ใน Universe ที่ยังไม่ได้ใส่นะคะ สังเกตว่าเรามี A B C D E F G แล้ว แต่ขาดไป1ค่ะ ก็คือตัว H นะคะ H ก็เลยต้องมาอยู่บริเวณรอบนอกสีฟ้าแบบนี้นั่นเองค่ะ สรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะ วิธีการทำก็คือเริ่มจากการสังเกตก่อนว่าเรามีสมาชิกที่ร่วมกันทั้ง 3 เซตคือตัวอะไรนะคะ ปรากฏครูส้มเห็นแล้วว่ามี E ใส่ E ตรงกลางนี้ก่อนเลยค่ะ จากนั้นไปดูที่มี 2 เซตร่วมกันค่ะ ใส่ B ค่ะ ใส่ D แล้วก็ F ค่ะ จากนั้นไปดูที่เกี่ยวข้องเฉพาะในเซต คือมีเฉพาะในเซตนั้นเท่านั้นนะคะ ก็จะมี A มี C แล้วก็มี G ค่ะนะคะแล้วก็บริเวณสุดท้ายอย่าลืมใส่ค่ะคือเขาไม่ได้อยู่ในเซต A เซต B เซต C แต่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์นะคะก็คือ H ค่ะอย่าลืมนะคะก็นักเรียนน่าจะเข้าใจในส่วนตรงนี้เนาะคราวนี้ลองมาดูตัวอย่างที่ 8 อีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะคะจะได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะสังเกตว่าในตัวอย่างที่ 8 นะคะครูมี 3 เซตเหมือนกันเขียนวงรอไว้เลย 3 วงแบบนี้นะคะสังเกตว่าในเซต A เซต B และเซต C มีสมาชิกร่วมกันนะคะก็คือเลข 9 คุณครูก็จะเอาเลข 9 ไปใส่ในบริเวณสีเทาที่ครูแรงเงาเอาไว้นะคะเนื่องจากว่าเป็นบริเวณที่เกี่ยวข้องกับทั้ง 3 เซตเลยนะคะเป็นบริเวณที่มีสมาชิกร่วมกันก็เลยใส่บริเวณนี้ก่อนนะคะใส่ 9 เสร็จแล้วนะคะก็ไปใส่ดูว่าบริเวณของเซต A กับเซต B ที่มีสมาชิกร่วมกันนะคะมีหน้าตาเหมือนกันก็คือมีเลข7 เหมือนกันดังนั้น 7 ตัวนี้ก็เลยต้องมาใส่บริเวณสีส้มนะคะจากนั้นคุณครูจะดูในเซต A กับเซต C ค่ะปรากฏในเซต A กับเซต C มีสมาชิกที่มีร่วมกันก็คือ 5 คุณครูก็ใส่ 5 ในบริเวณสีเขียวตรงนี้นะคะต่อไปค่ะคือไปดูเซต B กับเซต C ค่ะปรากฏว่าเซต B กับเซต C มีสมาชิกร่วมกันก็คือ 6 ค่ะคุณครูก็เลยนำ6มาใส่บริเวณนี้นะคะตอนนี้ก็แบบ2เซตเรียบร้อยแล้วต่อไปค่ะเราจะไปดูเฉพาะเซตกันนะคะนักเรียนดูในวงของสีน้ำเงินเหมือนเดิมค่ะในวงสีน้ำเงินเนี่ยเรามี 5 7 และ 9 นะคะซึ่งเป็นสมาชิกที่อยู่ในเซต A แล้วยังขาดสมาชิกที่เรายังไม่ได้ใส่อีก 2 ตัวค่ะนั่นก็คือ 1 และ 3 ดังนั้น 1 และ 3 จะต้องอยู่ในบริเวณสีเหลืองที่คุณครูแลเงาค่ะใส่ 1 และ 3 ลงไปเลยค่ะจากนั้นค่ะไปดูเซต B ในวงกลมสีแดงนะคะปรากฏว่าเรามี 6 มี 7 แล้วก็มี 9 แล้วแต่มีที่ยังไม่ได้ใส่ก็คือ 8 นั่นเองแสดงว่า 8 ต้องมาใส่บริเวณสีแดงตรงนั้นนะคะใส่ 8 เรียบร้อยค่ะต่อไปค่ะไปดูวงกลม C ค่ะซึ่งเป็นวงกลมสีม่วงนะคะเรามีเลข 5 6 และ 9 เรียบร้อยแล้วนะคะที่เป็นสมาชิกใส่ลงไปแล้วยังขาดสมาชิกอีก1ตัวที่ยังไม่ได้ใส่นะคะก็คือ 2 นั่นเองดังนั้นเราเอา 2 มาใส่ด้านนอกแบบนี้นะคะตรงบริเวณที่ครูแรงเงาแผนภาพยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะเนื่องจากเรามีสมาชิก 1 2 3 5 6 7 8 และ 9 แต่ยังมีสมาชิกที่เหลือที่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์ที่เราจะต้องใส่นะคะดังนั้นนักเรียนก็ต้องใส่ 0 ใส่ 4 และ 10 นะคะลงไปด้วยแผนภาพของเราก็จะสมบูรณ์นั่นเองค่ะต่อไปนะคะวันนี้ก็จบเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนแผนภาพเวนในกรณีที่เป็น 3 เซตแล้วนะคะคุณครูก็จะมาสรุปให้ฟังอีกหนึ่งครั้งเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้กลับไปทบทวนแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ ครูส้มจะเริ่มจากการที่เรามี 3 เซตดังนั้นเราก็ต้องมี 3 วงนะคะ A B และ C ค่ะโลโก้ก็จะคล้ายๆประมาณนี้เลยนะคะคราวนี้นักเรียนมาดูว่ามันจะมีการแบ่งบริเวณออกเป็น 8 บริเวณด้วยกันค่ะ 1 บริเวณที่ 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 นะคะ มี 8 บริเวณ ซึ่ง 8 บริเวณนี้มีความสำคัญนะคะ ว่าแต่ละบริเวณเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ คราวนี้รูปแบบการใส่ข้อมูลนะคะ อย่าลืมค่ะ ใส่บริเวณเบอร์ 5 ก่อน บริเวณที่ 5 นะคะ เพราะว่าเป็นบริเวณที่มีสมาชิกร่วมกันนะคะ ทั้งในเซต A B แล้วก็ C ค่ะ บริเวณที่ 2 บริเวณที่ 4 และบริเวณที่ 6 นะคะทำมาเป็นอันดับที่ 2 เลย เนื่องจากเป็นบริเวณที่มีความเกี่ยวข้องกับ 2 เซตนะคะ ต่อไปไปทำบริเวณ 1 บริเวณ 3 และบริเวณ 7 ค่ะ เนื่องจากเป็นบริเวณที่เกี่ยวข้องกับเฉพาะเซตนั้นๆนะคะและสุดท้ายค่ะคือบริเวณที่ 8 ค่ะ นักเรียนจะต้องมาใส่ข้อมูลทั้งหมดให้ครบถ้วนตามข้อมูลที่มีอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์นะคะ อย่าลืมว่าบริเวณที่ 8 เป็นบริเวณที่ไม่ได้อยู่ในเซต A B และเซต C แต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์นะคะ อย่าลืมที่คุณครูได้บอกไปนะคะ การทำเรื่องนี้นักเรียนสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นแนวทางให้นักเรียนได้เกิดข้อสังเกตว่าเราควรจะเริ่มทำจากตรงไหนก่อนนั่นเองค่ะ งั้นวันนี้นะคะ กลับไปทบทวนแล้วก็ทำความเข้าใจกับการเขียนแผนภาพเวนแบบ 3 เซตนะคะ วันนี้ครูส้มขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ข้อที่ 5 โอ้ มี 3 เซต A B C ทำยังไงล่ะทีนี้ คิดอะไรไม่ออก วาดเอกภพสัมพัทธ์ก่อนค่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าใหญ่ๆเลย กำกับอยู่ ฟึบ อ่ะ มาดู A B C เมื่อกี้มีหลายเซต พี่ให้น้องดูว่ามีอะไรซ้ำกัน ถูกไหมคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน มี 3 เซต เราก็ดูว่ามีอะไรซ้ำกัน มีบ้านไหนซ้ำกันบ้าง กรณีนี้ วืบ ช่วยพี่ดูหน่อยสิ ซ้ำกัน 3 อัน ดูซ้ำ3ก่อน มีอะไรคะ ฟึบ มีเลข 5 โอเค แล้วซ้ำ2ล่ะ ซ้ำ2เซต มีเลขอะไรคะ พี่เปลี่ยนสีปากกาแบบ โอเค ซ้ำ2เซต ตอบพี่ มี 4 มี 4 ก็คือ A กับ C มี 4 ซ้ำกัน แล้วมีอีกไหมเอ่ย ฟึบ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  มีอีกไหมมีอีกไหม ไม่มีแล้วถูกต้องเราจะเขียนยังไง เราก็ต้องเขียนวงกลม3วงที่มีพื้นที่ทับซ้อนกัน เขียนแบบนี้เลย เดี๋ยวพี่เขียนให้ดูนะคะ เฟิบ1 2อันนี้กรณี2วงทับซ้อนกัน เมื่อมีวงที่3ฟืบเขาก็มาแบ่งส่วนแบ่งตรงนี้ เขียนกำกับก่อนว่าชื่อหมู่บ้านแต่ละชื่อคืออะไรบ้างหรือชื่อเซตของเรา A B C โอเค เช่นเดียวกันกับเมื่อกี้ที่มีเซต2เซตที่มีสมาชิกซ้ำกัน เราก็จะเขียนตัวซ้ำลงไปก่อน เขียนบ้านที่มีหน้าตาเดียวกันลงไปก่อน เมื่อกี้เราดูแล้วใช่ไหมว่าบ้านที่มีหน้าตาเดียวกัน3เซตก็คือ5เขียนตรงกลางเลยค่ะ เห็นไหมว่า5อยู่ใน A ด้วย อยู่ใน B ด้วย อยู่ใน C ด้วย เรามองจากแผนภาพนี้เราสามารถบอกได้ทันทีเลย ต่อไปซ้ำกัน2เซต มีก็คือมี A กับ C นี่แหละที่มีเลข4ซ้ำกัน A กับ C A กับ C คือพื้นที่ไหนคะ คือพื้นที่ตรงนี้ถูกไหมA กับ C ซ้ำกัน เพราะฉะนั้น เขียนลงไปเลยว่าเลข4คือตรงนี้ โอเค เราใส่ตัวซ้ำเสร็จไปหมดแล้ว เราก็มาใส่บ้านแต่ละหลังลงไปในหมู่บ้านกันดีกว่า มา หมู่บ้าน A ก็จะมี6 4 5 6 ถูกไหมคะ หมู่บ้าน B ก็จะมี7กับ8 แล้วก็มี5อยู่ตรงนี้แล้ว หมู่บ้าน C ก็มี1 2 3 4 5 อยู่ในพื้นที่ทับซ้อนแล้ว โอเค นี่ก็คือการเขียนแผนภาพแบบ3เซต จำไว้นะคะว่าดูตัวซ้ำก่อน คือดูบ้านที่หน้าตาเหมือนกันก่อนนั่นแหละ แล้วก็เขียนตัวซ้ำก่อน ลงในพื้นที่ทับซ้อน ไม่ใช่พื้นที่ซับซ้อน พื้นที่ทับซ้อน เป็นยังไงบ้าง แผนภาพเวนออยเลอร์ ง่ายเลยใช่ไหมเอ่ย
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน